สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด ประเพณีสงกรานต์ โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน ทำบุญย่อมได้รับผลบุญครบถ้วน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ คุณแม่นะคะเป็นคนรักความสะอาดที่บ้านจึงทั้งสะอาดแล้วก็มีระเบียบ โต๊ะหมู่บูชาพระนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณแม่เอาใจใส่ทำความสะอาดเป็นพิเศษ ใกล้กับวันสงกรานต์ทุกปีนะคะท่านถึงกับยกโต๊ะหมู่ออกมาล้างนะคะใช้แปรงขัดตามซอกตามมุมแล้วก็เอาน้ำล้างออกเช็ดให้แห้งแล้วท่านก็เอาน้ำยาเคลือบเงาไม้เนี่ยนะคะลงทับอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้โต๊ะหมู่บูชานี่ดูใหม่เอี่ยมอ่องทีเดียวละค่ะ ส่วนพระพุทธรูปนะคะซึ่งหล่อด้วยแก้วหรือว่าโลหะท่านก็จะนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูผืนใหม่เช็ดให้แห้งทุกองค์แล้วก็ยกกลับที่เดิม พวกแจกันดอกไม้แล้วก็เชิงธูปเชิงเทียนท่านก็จะนำมาล้างแล้วก็ขัดเช่นเดียวกัน ปกติคุณแม่จะจัดแจกันดอกไม้ถวายพระทุกวันพระแต่ว่าช่วงสงกรานต์นะคะท่านก็จะจัดแจกันเปลี่ยนดอกไม้ใหม่ทุกวัน ดิฉันเห็นท่านทำสิ่งเหล่านี้อย่างมีความสุข เมื่อพวกเรายังเป็นเด็กนะคะท่านกับคุณพ่อก็จะช่วยกันทำ รั้นคุณพ่อละสังขารไปแล้วท่านก็ทำคนเดียว มาไม่กี่ปีให้หลังนะคะดิฉันกับพี่สาวก็เห็นว่าท่านแก่แล้วจึงเข้าไปช่วยซึ่งท่านก็ยอมให้ช่วยแต่ท่านก็ไม่ได้วางมือไม่ได้ปล่อยให้พวกเราทำกันเองนะคะ อยากทราบว่าถ้าพวกเรารับ ทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็องค์พระทั้งหมดส่วนคุณแม่นะคะให้ท่านสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ตามปกติเท่านั้นนะคะอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของบุญเรื่องของบาปอย่างไรหรือไม่และใครจะได้บุญมากน้อยกว่ากันการปัดกวาดทำความสะอาดลานวัด ลานพระเจดีย์และทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชารวมทั้งอุปกรณ์เพื่อบูชาพระให้ผลบุญมากเช่นเดียวกัน ตัวอย่างผลบุญนะคะผู้ทำย่อมจะมีผิวพรรณงามสิ่งไม่ดีคนไม่ดีก็จะไม่เข้ามากล้ำกลายเป็นผู้หาทรัพย์ได้ง่าย ทรัพย์สมบัติย่อมไม่วิบัติด้วยภัยใดๆ หากศึกษาธรรมะนะคะก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ง่ายและแตกฉาน การสรงน้ำพระหากระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยก็จะได้รับผลบุญนะคะเป็นผู้มีอำนาจมีศรัทธามีปัญญาเป็นต้น เราควรทำทุกบุญเพื่อให้ได้รับผลบุญครบถ้วนทุกอย่าง สิ่งใดเป็นบุญหากคุณแม่ยังมีเรี่ยวแรงทำได้ก็ควรจะให้ท่านทำไปเถิดนะคะท่านจะได้เก็บเกี่ยวบุญติดตัวไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตสารคดีโดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน สนใจแนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์